รู้หรือไม่บนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมามีอุโมงค์ชมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งค่ะเราจะแจกเสื้อยืดรายการ My Way Thailand สำหรับคุณผู้ชมที่กดติดตามช่อง My Way Thailand เท่านั้นนะคะเดือนนี้เราจะสุ่มแจก 15 รางวัลค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดชมคลิปของเราแล้วยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามเลยค่ะ
กนิกา My Way Thailand ค่ะได้เวลาออกมาสู้แดดที่มอเตอร์เวย์หมายเลข6บางปะอินนครราชสีมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข6มีอุโมงค์ด้วยนะคะซึ่งอุโมงค์รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะตอนนี้เราเก็บภาพบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนถ้ามองไปด้านนู้นทีมงานเราก็เดี๋ยวเราหมุนมาให้ดูกันเลยนะคะทีมงานเราก็กำลังบินโดรนเก็บภาพกันอยู่ก็ไปอยู่กันบริเวณข้างทางเลยนะคะวันนี้อากาศยังร้อนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันส่วนบริเวณนี้นะคะที่เราเห็นปีนป่ายอยู่ด้านบนนี้ก็เป็นเรื่องของงานระบบนะคะเขาก็ติดตั้งเรื่องของระบบสายไฟต่างๆกันก็เคยนำภาพบรรยากาศมาฝากกันแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาทีมงานเราเก็บภาพตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมอุโมงค์บนมอเตอร์เวย์สาย 6 ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวขอแวะให้อาหารน้องหมาก่อนเวลามาถ่ายรายการเราก็จะมีจุดที่เราออกไปจากมอเตอร์เวย์แล้วก็ไปแวะให้อาหารน้องหมากันด้วยขาวมาแล้วขาวมา นี่ข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่ ท้องอยู่แล้วเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวมา
แวะให้อาหารน้องหมากันแล้วเราก็เดินหน้าขึ้นทางยกระดับบนมอเตอร์เวย์สายนี้เพื่อไปชมอุโมงค์กันค่ะเราผ่านบริเวณลำตะคองมาได้สักครู่ค่ะก็จะเห็นจุดที่กำลังมีการก่อสร้างอุโมงค์ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะจอดรถแล้วพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างกันค่ะ
ขึ้นมาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะบริเวณนี้คือสัญญาที่34อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาค่ะก่อนหน้านี้เราก็ผ่านไปผ่านมาเราก็เห็นว่างานโยธาเขาสร้างเสร็จแล้วนะคะแต่ส่วนที่สร้างเพิ่มก็คือที่เราเห็นนี่แหละค่ะถ้าคุณผู้ชมมองซ้ายขวาของดิฉันนะคะจะเห็นว่ามีการก่อสร้างกำแพงบังสายตาพร้อมวัสดุปิดคลุมแบบสมบูรณ์ด้วยถ้ามองในส่วนของกำแพงบังตานะคะนับจากบริเวณก่อนเข้าส่วนที่มีวัสดุปิดคลุมตรงนี้รวมถึงด้านนอกด้วยระยะทางกำแพงบังตาตรงนี้ประมาณ 1,000 เมตรก็คือประมาณ 1 กิโลเมตรส่วนที่มีวัสดุปิดคลุมด้านบนประมาณ 700 เมตรนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเคยถามในช่างว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าอุโมงค์ได้หรือเปล่าในช่างบอกว่ามันก็คือรูปร่างหน้าตาเป็นอุโมงค์นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าอุโมงค์ได้ดิฉันถึงบอกว่าวันนี้พามาชมอุโมงค์บนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมา ด้านข้างเมื่อสักครู่ถามจากนายช่างนะคะถ้าเราเห็นตรงนี้เขาก็เริ่มมีการทำโครงขึ้นมาแล้วแต่เดี๋ยวพอสร้างเสร็จก็จะเป็นลักษณะของการปิดดิฉันก็ถามนายช่างว่าจะปิดทึบไหมนายช่างก็บอกว่าเราลองนึกภาพว่าจะเป็นลักษณะเหมือนบานเกล็ดนะคะขณะเดียวกันด้านบนเช่นกันนะคะถ้าแล้วเสร็จนายช่างก็บอกว่าก็ไม่ขนาดปิดทึบจะเป็นลักษณะเหมือนตะแกรงแต่ว่าถ้าเรามองสวนขึ้นไปจะสว่างขณะเดียวกันถ้าเรามองกลับมาลองหันมาด้านนี้ดูนะคะมองมุมนี้กลายเป็นทึบนะคะก็น่าแปลกดีเหมือนกันต้องบอกว่าลักษณะจะไม่ได้ปิดทึบขนาด 100% นะคะถามนายช่างนายช่างบอกว่าก็ยังมีลมอะไรเข้ามาได้บ้างส่วนตอนกลางคืนนะคะแน่นอนถึงจะมองดูเหมือนลักษณะโปร่งๆแต่พอก่อสร้างแล้วเสร็จเขาก็จะมีไฟฟ้าแสงสว่างด้านในบริเวณนี้ให้ด้วยค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้ถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยเลยแหละเพราะว่าด้านซ้ายของดิฉันนี่คือที่ตั้งของเรือนจำกลางคลองไผ่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงเรื่องความปลอดภัยรถที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็จะต้องลอดอุโมงค์ตรงนี้ความยาวอุโมงค์ประมาณ700เมตรตอนนี้ฝั่งขาออกตรงนี้นะคะก็คืบหน้าไปเยอะพอฝั่งขาออกเสร็จก็จะข้ามไปทำฝั่งขาเข้าทั้งสองฝั่งนะคะจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2566 นี้ค่ะพามาชมบรรยากาศกันนะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่ 2567 ค่ะเตรียมตัวเลยนะคะตอนนี้มีข่าวออกมาแล้วว่าเราจะได้ใช้ตั้งแต่ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอไปออกถึงบริเวณเลี่ยงเมืองซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องผ่านบริเวณนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอุโมงค์บริเวณนี้จะต้องก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2566 รอปีใหม่ 67 นะคะเดี๋ยวเรามาขับรถลอดอุโมงค์บริเวณนี้กันค่ะให้ชมภาพบรรยากาศก่อนกันแล้วกันนะคะแล้วก็ยังไงถ้ามีข่าวสารที่น่าสนใจมุมอื่นๆสัญญาอื่นๆก็จะนำมาฝากกันค่ะเดี๋ยวเรานั่งรถไปต่อกันนิดนึงมีคุณผู้ชมบอกว่าฝากไปดูให้หน่อยบริเวณที่รถไฟความเร็วสูงข้ามมอเตอร์เวย์ตอนนี้เขาสร้างไปถึงไหนเราอาจจะมองจากบนรถกันแล้วกันนะคะตามมาเลยค่ะ
จากบริเวณนี้เดี๋ยวเรานั่งรถกันต่ออีกนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมสอบถามมาว่าเคยเห็นภาพการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงข้ามมอเตอร์เวย์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอุโมงค์ตรงนี้เลยค่ะ นั่งรถไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าตอนนี้เขาก่อสร้างไปถึงไหนกันแล้วค่ะ เราให้ชมภาพจากบนรถกันแล้วกันนะคะ มองดูด้านซ้ายมือของรถเราเลยค่ะ ตอนนี้ต่อหม้อขึ้นกันพรึบเลยนะคะ เรียกว่าคืบหน้ากว่าตอนที่เรามาถ่ายทำช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเยอะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยแชร์ให้คนได้ชมเยอะๆรวมถึงฝากกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยนะคะ